น้าแพทขออนุญาตถาม คุณพ่อหรือคุณแม่ใครดุกว่ากัน
ทั้งสองคนเลย
ฮะ
เออทั้งสองคนเลย
แต่พ่อดุกว่า
ใช่ไหมพ่อดุกว่ายังไงอะลูก
กินข้าวแล้วมากินก็ตีตีตีไปเรื่อยปากเปรี้ยวด้วย
อ๋อเวลาพ่อดุพ่อจะปากเบี้ยวปากสั่นใช่ไหม <laughs> ยินดีๆ
คุณพ่ออยากจะแก้ตัวหน่อยไหมคะคุณพ่อ
ไม่อะไม่
ไม่แก้ตัว ไม่แก้ตัว
พ่อหนักกว่าแม่เวลาเขาโมโหเขาจะสั่นปากสั่นมือสั่นไปหมดเพราะว่าโกรธจริงอะไรเงี้ย
อืมฮึอืมฮึ
แล้วคุณพ่อจะโกรธเรื่องอะไรอ่ะเจ้าตัว
ก็ส่วนใหญ่แล้วคือเหมือนกับ เขารับปากว่าเขาจะกินข้าว แล้วเขากินไม่หมดไอ้ไม่หมดไม่เป็นไรแต่คือไม่กินเลยอย่างเงี้ย
อืม
เราสัญญากันแล้วนะวิน
อืม
ต้องทำตามสัญญานะ ทำไมนั้นพ่อขออนุญาตตีนะลูก
อุ้ยใช้คำเดียวกันเลยขออนุญาตตีนะ
อ่าขออนุญาตตี
ตี
นี่ฮะ
ตีแล้วต้องตีจริงครับตีเขาจะได้รู้ว่าเขาทำผิดแล้วเขาต้อง
อืมฮึ
ถูกลงโทษนะ
แล้วเชื่อไหมคะว่าตีกันแค่เรื่องเดียวเนี่ยเรื่องกินข้าว
เป็นทุกบ้าน
<laughs> เรื่องอื่นไม่เคยตีเลยอ่ะ
เป็นทุกบ้าน
เพราะ
ไม่ใช่แต่ประเด็นก็คือว่า
สัญญา
สัญญาต้องรักษาคำพูดต้องไม่โกหก
ค่ะ
ตรงเนี้ยสอนตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วลูกก็โตมาเฉลียวฉลาดนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำอะไรต่ออะไรได้ด้วยตัวเองในวัยแค่5 ขวบเท่านั้นเอง แต่ว่าเราเกือบจะไม่ได้เห็น น้องวินมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วด้วยอุบัติเหตุครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือในสระน้ำ
พาไปเรียนว่ายน้ำ
อืม ครับ
จ้างมาสอนตัวต่อตัวค่ะ
อืม
แล้ว
ชอบดำน้ำ
ใช่แล้วก็แบบ
เมื่อก่อนดำน้ำไม่เป็นคนดำน้ำเป็น
โอ้ยดี
อ๋อ
ไป
จังเลย
ตอนนี้ยัง
เรียนว่ายน้ำเพิ่ม
ลูก
อ่า
ค่ะตอนนั้นก็คือจ้างมาสอนตัวต่อตัวแล้วก็ เวลาเราไปส่งลูกเนี่ยเราก็จะนั่งเฝ้าอยู่ข้างหน้าสระแต่ปรากฏว่าทุกครั้งที่เราไปให้เขาไปว่ายอ่ะวินจะไม่ว่ายค่ะวินจะอยากจะเล่นกับแม่
อืม
วินจะอยากแบบให้แม่ลงมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยซึ่งคุณครูบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยเรียนไม่ได้ก็เลยให้แม่กลับได้นะคะเพราะว่าในหมู่บ้านค่ะคุณอา
เข้าใจ
อืม
ในหมู่บ้านแล้วก็บอกคุณแม่กลับได้นะเดี๋ยวดูแลเองเพราะว่าตัวต่อตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ยคุณครูสอนได้ดูได้ปรากฏว่าเราก็ไม่ได้กลับบ้านเลยก็จะแอบอยู่ข้างสระบ้างใต้ต้นไม้บ้างที่หลัง นิติบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนั้นน่ะบังเอิญได้ยินเสียงร้องก็เลยวิ่งออกมาก็ถามว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็น้องแฝดที่ไปช่วยอ่ะก็บอกว่า น้องจมน้ำครับน้องจมน้ำครับอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณครูก็จะบอกว่าเขาแค่ตกใจ
เออ
ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยค่ะคุณครูก็เก็บสัมภาระอะไรต่างๆก็กลับไป
อืม อืม
เราก็เลยแบบ วินเป็นอะไรวินบอกแม่ได้ไหมบอกวินจมน้ำแม่แล้ววินก็อ้วกด้วยวินกินน้ำเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมกินน้ำ
ก็เลยขอดูกล้องวงจรปิดสรุปก็คือเขา ไปจะไปลงไปหยิบหมวก
อืม
แล้ว
ลืมใส่ชูชีพ
วินลืมใส่ชูชีพ
ลืมใส่ชูชีพ
แล้วคุณครูเนี่ยเดินหันหลังไปหยิบบอล
หันหลัง
เพื่อที่จะเอากลับมาให้เขาเล่นนั่นแหละ
ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละโชคดีที่แบบเหมือนเขาตีขาแบบไปตะกายอ่ะจนแบบ
อ่ะ
อืม
เหมือนไม่ได้จมหมดมันโผล่อยู่หน้าผากอะไรเงี้ย
แต่ตรงสระนั้นน่ะน้องวินยืนถึงไหม
ไม่ถึงคือสระใหญ่
โอ้ย
นี่ไง
อุ้ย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 
คือสระใหญ่
นี่ครับ
เนี่ยค่ะ คุณครูก็จะหันหลัง
ยังนะฮะ ตอนนี้ยังนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยไปแล้วเนี่ยไปแล้ว
ครูหันละ ลงปั๊บขึ้นละ
นั่นแหละ
นะฮะนี่กำลังจมนะ
ใช่ค่ะ เนี่ยก็คือโผล่แค่ผมอ่ะ
อ๋อ นี่ไงแล้วมีคนอ๋อแล้วนี่คนนี้ไปอุ้ม
ใช่
โอ้ โอ้โห
เนี่ยค่ะ
ตอนนั้นวินนึกอะไรอยู่ลูก ถึงข้ามไป
มันคิดว่ามันใส่ชูชีพแล้ว
คิดว่าใส่ชูชีพ
อืม
อืม
น่ากลัวเป็นอย่างมากนะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับผู้ที่มีลูกเล็กๆนะหันหลังให้ลูกไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ะ ใช่
ถ้าอยู่ใกล้สระน้ำนะครับขออนุญาตให้ดูกราฟิกต่อไปนี้ครับเป็นคำเตือนจากกรมควบคุมโรคนะฮะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เขียนไว้ว่าการจมน้ำทำให้ขาดอากาศหายใจเพียงแค่ 2-4 นาทีเด็กที่จมน้ำจะหมดสติหยุดหายใจและเสียชีวิตได้ครับ
อืม
2 ถึง 4 นาทีนะครับแล้วแต่เด็กนะครับบางทีลงไปโดยที่อาจจะยังไม่ทันได้หายืใจอ่ะ
อ ม
ใช่
ยังไม่ทันแล้วพอลงไปก็แสดง
ลงแล้ว
ค่ะ
ว่ามีลมหายใจอยู่แค่ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็จะสั้นลง2 นาทีร้องเพลงไม่ถึงครึ่งเพลง
โอ้โห
เราเสียลูกแล้วนะฮะ
อืม
แล้วโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้พูลวิลล่า โอ้โหเราเคยเห็นข่าวนะฮะ
อืม
ผู้ที่เสียลูกไปเพราะว่าหันหลังให้กับลูกแล้ว สระน้ำก็อยู่หน้าบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช
นะฮะ
่
มีพูลวิลล่าแบบนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะฮะ2 นาทีเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะหนูก็จะแจ้งกับลูกค้าตลอดว่าเนี่ยต้องใส่ชูชีพให้น้องนะคะถ้าแม่จะถ่ายรูปอะไรก็คือต้องดูลูกให้ดีต้องระวังให้มากแล้วก็หนูก็ติดกล้องวงจรปิดไว้ที่สระด้วยค่ะ
อืม อืม
ใช่เพื่อป้องกันอีกทีหนึ่ง
ต้องเพื่อป้องกันแต่
ค่ะ
วิน
เออฮะ
วินกลัวน้ำเลยไหมครับ
ตอนแรกกลัวมากค่ะกลัวนานมากเลยแบบเป็นปีเลยแหละแล้วเนี่ยเพิ่งได้ไปเรียนเพิ่งพาไปเรียนค่ะ
คือหมายถึงว่าเขาบอกเลยว่าไม่
อืม
เขาบอกว่าไม่เอาไม่ลงแล้วไม่เล่นไม่เรียนแล้วเงินที่จ่ายค่าคอร์สไปทิ้งไปเลยไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยก็คือไม่เรียน
อืม
ยังไงก็ไม่เรียนเปลี่ยนครูใหม่ก็ไม่เรียน
อืม
ใช่ค่ะ
กลัวน้ำไปเลยอ่ะกลัวน้ำไป็
ค่ะ แล้วก เพิ่งจะได้มาพาไปเรียนล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณ2 ครั้งเองค่ะเรียนปุ๊บก็คือแบบได้กล้าถอดชูชีพ
เออ อ
เพราะตอนื
อืม
ม
แรกอะหลังจากที่แบบกลัวมากไม่กล้าเรียนไม่กล้าลงน้ำอะแม่ก็จะค่อยๆพยายามให้ลูกใส่ชูชีพแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยพอใส่ชูชีพอะลูกมันก็สามารถลอยได้ลูกไม่จมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้ก็ยังกลัวอีกก็คือไม่ยอมถอดชูชีพ จนมาเรียนพอพามาเรียนปุ๊บก็คือกล้าถอดชูชีพมากขึ้นแล้วมั่นใจมากขึ้น
อืม อืม
ใช่
แต่ว่าดำน้ำยังไม่ได้
อืม
อ๋อดำน้ำ
ดำน้ำยังไม่ได้
สุดท้ายหนูเล็กครับเลี้ยงลูกแบบนี้ลูกฉลาดฉลาดแบบนี้นะฮะจะฝากอะไรถึงคนที่มีลูกเล็กเล็กแบบนี้และโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
มันอยู่ใกล้ตัวเด็กๆมากตอนนี้นะ
ค่ะ
จะฝากอะไรว่าเอ๊ะมันจะมี ผลลบผลร้ายอะไรกับการที่เราให้โทรศัพท์มือถือกับลูกยังไงบ้าง
ค่ะคือหนูก็อยากฝากแบบถึงแม่ๆนะคะเพราะว่า ลูกเด็กแต่ละคนนะคะต้องดูลูกเราก่อนค่ะว่าลูกเราอ่ะเป็นแบบไหนคือพอเราเข้าใจลูกของเราปุ๊บเนี่ยวิธีการสอนมันก็จะเป็นไปตามแนวของเราแต่ละบ้านไม่เหมือนกันค่ะบางบ้านก็คือไม่ตีบางบ้านก็คือแค่ดุแค่มองตาลูกก็หยุดแล้วอ่ะแต่ของเรามองตามันทำอย่างนี้
เออเป็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะมันก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีโดยการตีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแต่ละบ้านอ่ะไม่เหมือนกัน
เออ ไม่เหมือนกัน
ทำตามของบ้านแต่ละบ้านแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนYouTube
ใช่
โทรศัพท์หนูมองว่ามันมีทั้งดีและมีทั้งเสียก็คือตามที่ดูจากวินอ่ะถ้าเราให้เขาดูบ้างอ่ะมันทำให้เขามีไอเดียมีความคิด ที่แบบแตกต่างจากคนอื่นจากคนอื่นที่แบบ ทำอะไรไม่ค่อยเป็นแต่เขาทำเป็นอย่างเช่น แม่วินจะอาบน้ำเองนะวันเนี้ยบอกเอาทำไมลูกถึงแบบกล้าอยากอาบน้ำเองอ่ะ วินอ่ะไปดูพี่เขามาใน YouTube เขาอาบน้ำเองแม่ไม่ต้องยุ่งเลย
อืม
นี่ก็คือข้อดีค่ะแต่ก็มีข้อเสียถ้าเราให้ดูจนเยอะเกินไปม่านตาของเขาอ่ะมันจะทำให้แบบเป็นคนแสบตาแล้วก็กระพริบกระพริบเรื่อยๆซึ่งอันนี้วินก็เคยเกิดขึ้นแล้วค่ะมันก็เลยทำให้หนูรู้ว่าเราไม่ควรให้ลูกดูตลอดเวลา
อืม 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 โอ้
ต้องมีเวลาดูได้เฉพาะกินข้าวหรือดูได้เฉพาะก่อนนอนหรือดูได้เฉพาะแบบ แค่15 นาที20 นาทีเท่านั้น
จับเวลา
ดูโทรศัพท์ไม่ได้แต่ดูทีวีได้
ดูทีวีก็ได้
อืมอืมอืม
ใช่แต่ก็ต้องดูเป็นเวลาไม่ใช่ดูตลอดเวลาแบบเอาง่ายๆดูเยอะกว่าชั่วโมงอ่ะไม่ดี
อ่า
ในความรู้สึกหนูค่ะ
ใช่อืม
อย่าไปเครียดอย่าเครียดสิ
มันติดฟัน
อืม
โอ้ยแล้วก็ทำอะไรอ่ะ กลืนไปแล้ว
อุ้ย <laughs> นี่ก็คือชีวิตในครอบครัวของหนูเล็กก่าก๊าและน้องวินครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับลูกขอบคุณครับก่อนขอบคุณคร
<laughs> หัวังว่าคงจะได้ประโยชน์สาระและบันเทิงนะฮะโดยเฉพาะการเลี้ยงลูกโดยเฉพาะการใช้โซเชียลมีเดียกับลูกนะฮะท่านดูแล้วคิดว่าจะใช้โซเชียลมีเดียหรือโทรศัพท์เนี่ยกับลูกอย่างไรหวังว่าคงได้แง่คิดครับเราไปพบกับล้วงเรื่องเล่าครับเชิญครับ
บ บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องเลยบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายทางนี้ทางนี้
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ